สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์ บุญทวีนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำแกนคอหมุนจักรยานนะครับ ก็จะใช้ SolidWorks เหมือนเดิมนะครับในการออกแบบ ก็ไปที่ SolidWorks เนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายๆอันนี้นะครับ ไม่คล้ายครับ เป๊ะเลยครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับ ก็ ให้เรา เลือกผ่านเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ให้เลือกที่ Top Plane นะครับ เพราะว่าจะ Extrude ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ให้เลือก Circle ธรรมดานะครับ ก็วาดวงกลมสองวงซ้อนกันนะครับ ซ้อนกันสองวง วงใหญ่เนี่ยให้ กำหนด ที่ สิบหกมิลลิเมตร อ่า ส่วนวงนี้ให้กำหนด สิบนะครับ โอเค ต่อมาก็ extrude อันนี้ revolve นะครับปิดก็กด extrude ครับ ให้ extrude ดึงออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค ต่อมา จะใช้คำสั่ง chamfer นะครับ ในการลบมุม chamfer จะต่างกัน ต่างกับ fillet ตรงที่ chamfer จะลบมุมเป็น เส้นตรงนะครับ ส่วน fillet จะลบมุมเป็นเส้นโค้งนะครับ ก็ผมจะเลือก fillet นะครับเอ้ยผมจะเลือก chamfer นะครับ เราจะลบมุม สองมิลลิเมตร สองมิลลิเมตรนะ ตรงนี้ให้เราเลือกพื้น ให้เราเลือกพื้นที่ที่เราจะเอ่อ chamfer ก่อนนะครับ ก็เลือกทั้งสองฝั่ง โอเค ตรงนี้เป็นสองนะครับ มุม สี่สิบห้า องศา กดถูกต้องครับ โอเค ง่ายมากครับ แกนคอหมุนจักรยาน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็อาจจะ เปลี่ยนสีก็ได้ครับ เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า เปลี่ยนสี เลือก body นะครับ ก็เหมือนเดิม glass fiber shiny โอเค ถูกต้อง เสร็จเรียบร้อยครับ แกนคอหมุนจักรยาน